สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหมูจัดหนักนะครับอีซูซุน้ำหมูจัดหนักนะครับก็วันนี้มาอัปเดตข่าวสารกับแวดวงอีซูซุของเรานั่นเองนะครับกับ All New Isuzu D-Max และ All New Isuzu Mu X สองพันยี่สิบสอง นะครับว่ามีการอัปเกรดหรืออัปเดตอะไรบ้างนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ จากเดิมนะครับเราเปิดตัวมาปี สองพันสิบเก้า นะครับเดือนตุลาคมนะครับผ่านมาสองปีนะครับเรายังขายราคาเปิดตัวมาโดยตลอดนะครับแล้ว ปีสองปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อีซูซุได้ทำการนะครับ Minor Change นะครับเพื่อบุกตลาดกระบะในช่วงปลายปีต่อเนื่องไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวเกรดรุ่นของรถก่อนละกันนะครับตัวไหนถูกตัดออกไปบ้างนะครับลดรายการผลิตออกไปบ้างนะครับตัวไหนที่เพิ่มรายการผลิตเข้ามานะครับเริ่มจากที่ All New Isuzu D-Max ก่อนเลยแล้วกันนะครับ All New Isuzu D-Max นะครับ เราได้เพิ่มนะครับเพิ่มเกรดรุ่นรถเข้ามานะครับก็คือในตัวของ เกรด แอล ดี เอ นะครับทั้ง Highlander สอง ประตู Highlander สี่ ประตูนะครับแล้วก็ Cab โฟร์ หรือ สี่ ประตูความสูงมาตรฐานหรือ สี่ ประตูตัวเตี้ยนั่นแหละนะครับเกรด แอล ดี เอ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้เข้ามานะครับ Highlander สอง ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับ Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับถ้าลูกค้าจะเล่นตัว Highlander เกียร์ออโต้ก็ต้องกระโดดไปเล่นเกรด Z เลยนะครับแต่ตอนนี้รายการผลิตเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับให้ ลูกค้าได้จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของ All New Isuzu Mu X นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถรายการผลิตในเกรดของ อ่า Luxury นะครับเกียร์แมนนวลนะครับแต่แต่นะครับสำหรับสาวก พี พี วี นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับเพิ่มรายการผลิตนะครับในเกรดของ Elegant เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้มาให้เป็นที่เรียบร้อยครับนะ ในส่วนของรายการผลิตนะครับเรื่องของสีสันนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับสีนะครับสี เทา หรือสีเงินเซอร์แมทนะครับที่ทุกคนรู้จักกันนะครับได้ถูกยกเลิกออกไปก็คือสีด้านหลังของน้ำหมูนั่นเองนะครับแต่นะครับเพิ่มเป็นสีเทาโอเพกนะครับ หรือน้ำหมูเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับภาษาวัยรุ่นเทาแลมโบนะครับแต่เป็นเทาแลมโบที่เป็นเทาแลมโบ metallic นะเป็นเทาเงาสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอดูรถตัวจริงกันละกันนะครับในส่วนของ All New Isuzu Mu X สองพันยี่สิบสอง นะครับในเกรดของ Active นะครับในเกรดของ Active ได้เพิ่มสีขาวมุกมาให้ด้วยนะ เพราะนั้น Active ก็มีสีให้เลือกมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากสีบรอนซ์เงินแล้วก็ยังมีสีขาวมุกเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของราคาบ้างแล้วกันนะครับ ราคาที่ถูกปรับขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ เขาปรับขึ้น ต้องบอกว่าปรับขึ้นไม่เยอะเลยนะครับ ปรับขึ้นไม่เยอะเลย กับการที่เขา minor change แล้วก็เพิ่มของเข้ามาให้นะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับอ่ะเริ่มต้นกันที่ตัวความสูงมาตรฐานทั้งหมดเลยนะครับ หรือตัวเตี้ยทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวสปาร์กนะครับ แคปเตี้ยนะครับ สี่ ประตูตัวเตี้ย Highlander สอง ประตูนะครับ Highlander สอง ประตูนะ Highlander สี่ ประตูเกรด แอล ดี เอ นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทนะครับ Highlander สี่ ประตูเกรด Z ขึ้นไปนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ V-Cross นะครับยกเว้น V-Cross นะ ปรับเพิ่มเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล อ่ะ เดี๋ยวมาว่ากัน MU-X ก่อนนะครับ MU-X นะครับ ราคาปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท ทุกเกรดรุ่นยกเว้นนะครับ เกรด Ultimate ที่ปรับเพิ่มขึ้น สองหมื่น บาทนะครับ อ่ะ แต่ละรุ่นแต่ละราคาเรารู้แล้วว่าเขาปรับเพิ่มขึ้นมามากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเพิ่มอะไรกันเข้าไปให้บ้างนะครับ เอาคร่าวๆก่อนละกันนะครับ เอาคร่าวๆก่อน ทุกเกรดรุ่นถูกเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย กระจังหน้าเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วเป็นกระจังหน้าสองชั้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นกระจังหน้าคล้ายๆกระจังหน้า MU-X นะครับ ทุกเกรดรุ่นเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ X Series นะครับ X Series เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เหมือนกัน แต่เพิ่มคาดแดงตรงกระจังหน้ามานะครับ แล้วตัว gloss black ตัวกระจังหน้าสีอ่าสีดำนะเป็น gloss black เป็นกระจังหน้าดำเงาสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ X Series นะครับ เพิ่มความหรูหรามากๆเลยนะครับ ตัว V-Cross ก็เช่นกันนะครับ ตัว V-Cross ก็เพิ่มในเรื่องของอ่าการตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าสปอยเลอร์ sport bar ท้ายนะครับ ก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ของทุกเกรดรุ่นถูกเปลี่ยนลายไปด้วยนะครับ มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ส่วนตัว MU-X นะครับ ตัว MU-X ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ยกเว้นเกรด Ultimate นะครับ ที่เพิ่มระบบ เอ ดี เอ เอส เข้ามาให้นะครับ All New Isuzu MU-X นะครับ ถูกเปิดตัวออกมามีระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ หรือเราเราเรียกกันว่า เอ ดี เอ เอส เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่เพิ่มเข้ามาให้อีกนะครับ ก็คือระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะที่ท่านเลี้ยวขวานะครับ หรือเวลาท่านจะกลับรถหรือกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าซอยนะครับ มีรถสวนออกมานะครับ ท่านไม่ทันได้เห็น เซ็นเซอร์ตรวจจับเจอนะครับ ว่ามีรถเข้ามารถเบรกให้อัตโนมัติ ก็ลดการเกิดอุบัติเหตุออกไป ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของท่านมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะ ถัดมานะครับถัดมาเขาเพิ่มเติมอะไรมาให้อีกนะครับนอกเหนือจากกระจังหน้าที่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ในเกรด Z นะครับในเกรด Z ปกติท่านจะได้เบาะ Coolmax นะครับอยู่ในเกรดอะไรนะครับ อยู่ใน MU-X แล้วแต่ท่านได้ตั้งแต่เกรด Z ของกระบะเลยนะครับเกรด Z ขึ้นไปท่านได้เป็นเบาะหนังแล้วเป็นเบาะอ่า Coolmax ด้วยนะครับช่วยระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายๆท่านบอกเบาะหนังร้อนมากอะไรมากนะครับแต่ท่านได้เบาะ Coolmax ไปนะครับตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปขึ้นไปเลยนะครับส่วนในตัว แอล ดี เอ ลงมานะครับที่เป็นเบาะผ้านะครับก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น pattern ใหม่นะครับเบาะผ้าสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวที่น้าหมูอธิบายไปนะครับเดี๋ยวน้าหมูก็ขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับ ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะครับมีระบบเตือนเข้าเช็คระยะนะครับหรือเตือนเข้าศูนย์เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะครับอ่ะ V-Cross นะครับหรือ สี่คูณสี่ นะครับหรือตัว โฟร์ wheel ของเรานะครับชุดแต่งภายนอกนะครับเปลี่ยนเป็นสีเทาดำนะครับโทนภายในนะครับ ท่านได้แต่เกรด แซด พี และเกรด M นะครับเป็นตัวสี two-tone สวยงามมากนะครับสวยงามมากเป็น two-tone น้ำตาลอ่อนๆน้ำตาลเข้มๆ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัว แซด พี และ M นะครับสำหรับ V-Cross นะครับอ่ะ ถัดมานะครับแน่นอนครับล้อแม็กที่น้ำหมูบอกไปนะครับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับล้อขอบสิบแปดเปลี่ยนใหม่นะครับ เบื้องต้นนะครับเรามาดูกำหนดการกันบ้างนะครับท่านท่านทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมที่ได้ฟังน้ำหมูกล่าวมาข้างต้นก็อยากจะเห็นรถตัวจริงแล้วอยากจะเห็นสีเทาใหม่แล้วนะครับอยากจะเห็นกระจังหน้าเป็นๆแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านสามารถเยี่ยมชมรถได้นะครับเยี่ยมชมรถได้ รถกระบะนะครับ วันที่สิบสี่ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับสามารถเยี่ยมชมรถได้แล้วนะครับที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศถ้าให้ดีก็มาเยี่ยมชมที่น้ำหมูก็ได้นะครับพร้อมกับรถทดลองขับนะครับรวมไปถึงของแต่งต่างๆนะครับในวันที่สิบสี่ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับรถกระบะนะครับ สำหรับรถ มิว เอ็กซ์ นะครับแน่นอนครับก็มาดูกับที่น้ำหมูได้เช่นกันนะครับหลังจากวันที่สิบแปดตุลาคมเป็นต้นไปนะครับที่อีซูซุอึ้งมวนไต่สาขาท่าพระนะครับน้ำหมูอยู่ประจำการนะครับสามารถโทรมานัดได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก แปด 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 เก้า เจ็ด นะครับยังไงก็ เดี๋ยวรถตัวจริงมาแล้วเดี๋ยวน้ำหมูมารีวิวแล้วก็อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ให้น้ำหมูด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้ำหมูทำคลิปต่อๆไปนะครับยังไงวันนี้น้ำหมูลาไปก่อนสวัสดีครับ